จ๊าบสุดพระเอกดังเปลี่ยนลุคครั้งใหญ่ ย้อมผมสีทองไปเลยค่ะ วันนี้นะคะจะพาทุกคนมาติดตามสำหรับหนุ่มเกตสพลค่ะ ซึ่งหลายคนเห็นว่าหนุ่มคนนี้เนี่ยก็ไว้ผมสีดำเป็นส่วนใหญ่ แต่ล่าสุดบอกเลยว่าสร้างความเซอร์ไพรส์มากค่ะ เพราะว่าหนุ่มเกตย้อมผมสีทอง เปลี่ยนลุคเป็นหนุ่มเกาหลี วันนี้ทางทีมงานเก็บภาพมาฝากกันด้วยค่ะ จะเป็นอย่างไรหล่อขนาดไหนมาติดตามรับชมกันค่ะ